มาบริหารมือกันค่ะ นี้เรามีลูกบอลสำหรับบริหารนิ้วมือนะคะ ก็จะช่วยเรื่องการลดความเครียด แล้วก็บริหารมือสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือเยอะๆนะคะ หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆ ก็ใช้ตัวนี้ช่วยด้วยนะคะนี่ตัวนี้ที่ได้มาก็จะเป็นแบบคล้ายๆเจลนิ่มๆนะคะ อย่างนี้เขามีวิธีบริหารมาให้ ตามนี้ เดี๋ยวลองดูท่าแรกก็คือกำอย่างนี้นะคะ ก็คือบีบบีบบีบเขาให้บีบประมาณวันละ 50ถึง100 ครั้งนะคะสองข้างนะคะทำสองข้างเลย นี่คือท่าแรก ท่าที่สองตามที่เราดูในรูปนะคะ ก็คือใช้นิ้วกดอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือจะใช้ในการบริหารนิ้ว ก็ถ้าเป็นไปได้เราก็ลองทำหลาย ๆ แบบนะคะ อันนี้ท่าที่สามก็คืออย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ค่อยถนัดเลย นิ้วอาจจะไม่ได้แข็งแรงพอ ก็บีบๆไปอย่างนี้ ก็เดี๋ยวต้องอันนี้ต้องฝึกไปเรื่อยๆก่อนว่ามันจะได้ขนาดไหนนะคะ ท่าที่สี่เขาให้วางอย่างนี้นะคะ วางอย่างนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกด คือบางทีเราก็จะรู้ว่านิ้วเราแข็งแรงไหมใช้งานหนักไปหรือเปล่า จนแบบเราไม่มีแรงนะคะ ท่าที่ห้าทำอย่างนี้ค่ะ บีบอย่างนี้จะรู้เลยว่ากำลังมือตรงนี้เราของเรามันไม่แข็งแรงมือสั่นเลยเห็นไหมมือสั่นเลย สุดท้ายนะคะท่าที่ 6 ก็คือเอาไว้กับพื้นแล้วก็กลิ้งนะคะใช้กลิ้งนวดอันนี้นวดฝ่ามือนะคะ ก็ถ้าใครมีหรือพอหาซื้อได้ แล้วก็ใช้งานมือบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ลองเอามาบริหารดูนะคะ แล้วก็พยายามลดการใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ก็ถ้าใช้ทำงานก็อาจจะต้องบริหารเยอะหน่อย บริหารแล้วมันสบายดีนะคะ แล้วก็ช่วยลดความเครียด เพราะว่าตอนบริหารนี่มันไม่ต้องคิดอะไรเลย บีบบีบนวดนวดมันรู้สึกสบายดีนะคะ ก็ลองไปหามาใช้กันดูค่ะ